วันนี้แจกอีกแล้วค่ะ แจกอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยแล้วลูกสาวฉัน เฮ้ย ตอนนี้ออร่าขึ้นนะ มาวันแรกนี่หน้าแหล่มันแตกเตา
อ้าว คือว่าจะตาย
ได้แม่ว่า
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมาเหมาน้ำอีกแล้วค่ะ ครูไก่นะจ๊ะ เอา จัดไปแม่ตุ้ย แผนกคอนวอย แผนก
เดี๋ยวไปไหน ผมจะเอาถุง
บอกเขามาเอา แผนกคอนวอย นักดนตรี ใส่ถุงเลย มีกี่คนกี่คนจัดเป็นทีม ทีมมาหลับมานอนกับมา ทีมไม่หลับไม่นอน
15 คนเอาถุงมา
เออ เอาเลย แจกไปเลย พร้อมนักดนตรีด้วย บอกมาเอาเลย แจกอีกแล้วค่ะ
ขอบคุณครูไก่หลายๆ เด้อ
ขอบคุณครูไก่วันนี้ ที่เป็นสะพานบุญมา เหมาน้ำให้ทีมงานเรานะคะ
15 คนนะไป
ขอบคุณนะครูไก่เด้อ มื้อนี้เด้อ ขอบคุณครูไก่เด้อ
หลาย
ขอบคุณครูไก่แน่เด้อ ที่เหมาน้ำมื้อนี้ เพิ่นเป็นเจ้าภาพ
เดี๋ยวไปน้ำไปให้อยู่ 15 คนนี่เนาะ
ขอบคุณครูไก่ด้วยนะคะ วันนี้ครูไก่เป็นคนแจกน้ำค่ะ เหมาน้ำให้ทีมงานเรา เอามาเลยค่ะ มาเลยค่ะ แจก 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 คนละขวดสองขวด เอาไปเลยจ้า แจกอีกแล้ว แจกอีกแล้ว มื้อนี้แจก มื้อนี้เหมา มื้อรุ่นมาเหมาใหม่ ผู้ใดหมาน ผู้ใดปังก็มาเหมาเด้อ
มันจอดพูน
เข้าแถวแจก เข้าแถวแจก บอกทีมมาหลับมานอนมาเอาบัดนี้ ทีมไม่หลับไม่นอน มาเลยจ้า
คนละขวดเด้อ คนละขวดเด้อ มันดีเด้อ เอาไปเพื่อผู้ใดนั่นเนี่ย
บอกตัวแทนมาเอาเลย พวกนักดนตรี พวกคอนวอย
แม่ แม่ เอาน้ำเปล่าได้บ่ กี่ขวด
โอ้นี่
อาจารย์นักดน
บอกให้พวกทีมมานะ ทีมเยอะโฮม
ขอบคุณนะครับ
โอ้ยเพื่อนอันนั้นแล้วอาจารย์นักดนตรีมาแล้ว
ไม่เห็นไปแล้วล่ะ
รอละอัน
โอเค
ทีมไม่หลับไม่นอนทีมไม่หลับไม่นอนหรือยัง
นับไปที่มารับมานอนแม่
เดี๋ยวมีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นับออก
มีกี่คนที่ไม่หลับไม่นอนทีมเจ๊กรประดับด้วย
อาจารย์นักดนตรีเอาไปแล้วเอาไปแล้วเมื่อกี้นี้
เอาไปแล้วไปแล้ว
อาจารย์นักดนตรีขึ้นไปแล้ว
อันว่าหันพวกจอแอลบ่
เดี๋ยวทีมพอรับมานอน เอาเต้าคน มาเด้อพ่อ
กินเด้อพ่อบ่อย กินน้ำบ่อยครับ
เอาเดี๋ยวพ่อจะปล่อย เอาอ้วนเอาไว้ครบแล้ว
ทีมเจ๊กร
ก่อนนี่โฮมเมาแน่นะ
เจ๊กรเจ๊โฮม
เหลืออยู่เหลืออยู่
ทีมประดับทีมจอแอลเอาไปแล้วมันบ่
เอาไปแล้วครับเอาไปแล้ว
จอ LED
ได้อยู่ดอกได้อยู่ ขอบคุณแม่แต่นะจ๊ะคนละขวดนะ คนละขวดนะลูก คนละขวดนะ โอ้เอาไป นี่อย่าง โอ้ไทยเงินหักออกมัน100เอาไปแล้วครับ ครับเอาไปแล้วเหลือแต่หมอลำเลยเนี่ย
แดนเซอร์เด้แดนเซอร์
เขามาเอาแล้วเหลือแต่ย่อยมาเอา โอ้เหลืออีก
เราก็เปิดไปขึ้นมา
มานับมาจะคนเจ้านะ จะคนสองบ่ เอา ก็นับไปเอา
นับใส่เข้าไป
เอาไปพวกแบบพวกบอกพวกเบียร์พวกแกปี
ยังไม่มา
บางคนก็บริยินบางคนก็บริอ่าน
เจ็ดเจ็ด เจ็ดคน
เอาไม่ได้ขาย
ไก่บอก
ไม่อันนั้นใส่
เอาน้ำลูก
ขอบคุณครูไก่
ขอบคุณผู้ไก่ขอบคุณเพื่อนหมด ทุกคนที่ไปสมปอกเนี่ย ปล่อยมันคือไปนั่นน่ะ
เช่นกันครับ พักกันทั้งวันตอนไหน
พักกับมาหอดแล้วก็ยังเขามา
ผู้เอ๋เอินอยู่เลยยังรับฝากผู้ท่าน แต่แม่คือเต้นบ่เนี่ย เมื่อย
โอ้เพิ่นกันเนาะ
เรื่องงานอื่น
ว่าสิมาหอดบ้านบ่
ยิบกับ เดี๋ยว สมปอกกับอ่อน
ของส้มปอกกับอ่อน
โอเคเอา
ได้ไหมลูกนานๆไป
ขอบคุณครูไก่นะคะ
ครับแม่
ขอบคุณหลายๆเด้อลำรถ
วันนี้ที่
แม่ไปกินไปล่ะ
ยังเลยค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่ต้องกินก่อนแม่ต้องกิน เป็นสิริมงคล
เอานี่ไปว่างกันเนาะ
เดี๋ยวคน
<laughs>
แม่ซื้อโฟมเลยครับ
พมเด้อลูก แล้วแม่ดวงอ่ะเด้
นี่พี่
เอาเกียร์
เป็นล่ะ
5 บาท
แม่จะกินอะไรอ่ะ
มาเอาไปเด้อเบอร์
5 บาทเอามาสามอันเต้ย
อะไร เห็นนั่น
เราจะกินอย่างอิ่มร้อยบ่
นางที่มาชอบ
เห็นผู้หอเพิ่นว่ามาเอาน้ำมาสั่น
นั่นละ
วันนี้ครูไก่
เดี๋ยวน้ำ
กินเอินกันมาเอา
ขอบคุณครูไก่ที่
ไอ้บ้านใดเอินเพิ่นมาเอา
มาเหมาน้ำให้ทีมงานเรานะคะ
นะครับ
ให้ครูไก่ร่ำร่ำรวยๆเด้อโชคหมัน
คือบอกเอ็มลอยน้ำจะพูดเอ็มลอย
ร้อยยามันแบบ
โชคหมันร่ำรวยปังปังหลายก็เก้าเด้อครูไก่ก็ได้
ยามาลามันบ่
ปังปังก็เก้าเด้อ
นี่ได้ยัง
ครับแม่ขอบคุณหลายๆครับ
ให้ครูไก่ปังปัง
สมบัง อุ้ยสีปากแม่มาโพดมาโพดแต่บัดเหนียว
ธรรมดา
ตุ้ย
ปากไม่แดงแม่ไม่มีแรงขายของค่ะ
ปากกับเสียมาแมทกันดีจะเอา
นี่เป็นเอกลักษณ์ของคุณแม่
อุ้ยแต่งตัว
คุณยาย
บรรจบจากเกียรติสยามมา
คุณยายคุณยายวรนาถ
แน่นอน
ไปจะแต่ไปมาคุณยายวรนาถเออบ่งานขอเราดูคุณยายวรนาถ
เอาลูก
แม่มีถุงบ่ครับ
เอาอย่างลูก
มีครับ
ผมสิใส่น้ำเปล่า
ใส่น้ำเปล่าเอาเลยครับ
เอาเย็นหรือบ่เย็น
เด้อให้ได้นำมาเอาเด้อทีมงานครับ
นั่นเด้แม่ดวงแล้วขาย
บอกแล้วเอาจะขวดแล้วเจ้าใส่ถุงให้
ถาม น้ำแม่ดวงหัน สิเอิ้นแม่หรือสิเอิ้นเอื้อย
โอ้ยมันมา
เนี่ย
เอิ้นแม่ดวงหรือเอิ้นเอื้อยดวงก็ได้
โอ้ยเอื่อย
เอาแม่กันมีให้แม่จักซองกันเนี่ย
แล้วแต่พี่สิกรุณา
ว่าแล้วของมากแล้วตัวน่ะ
อีหยังอ่ะ
ข้าวต้ม
ตัวต้มแล้วตัวกระต้มมัด
ข้าวต้มมัดบอกข้าวต้มมัดติ
8 ขวด
ข้าวต้มมัด
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณไก่ครับ
ครับพ่อมาเอาหน้าไปกินนะแม่
มันบ่มากกับเกรงใจไหมครับก็เลยคิดว่า
บ่มากินน้ำพอดหมองอยู่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อหลอด
ครับผม
เอาแม่เอา
เอาลูกหลานเขาเลี้ยงลูกหลานเขาเลี้ยงก็กินไป
เอกมาเอาน้ำไป
โอ้เป็นตาแสบอยู่
เอาขอบใจ โอ้นี่แหละแนวมักอะ
น้องมากแล้วตัวนั่น
แนวมักคอยตัวนี่แนวข้าวต้มโคน คอยมักข้าวต้มโคนเด้
งาน
เอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปแจกน้ำ ขอบคุณครูไก่ให้โยโย่ยิงๆให้โชคให้หมานที่เป็นสะพานบุญมาเลี้ยงทีมงานเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ได้อยู่ได้กิน
แอน
ให้ซุ่มให้เย็นให้ร่ำร่ำรวยๆโชคหมานรวยแล้วก็ให้ปังๆเด้อครูไก่ก็ได้
สาธุแม่
ให้มีผู้หักผู้หอม
ได้กาก่อนครับ
ให้มีผู้เอามาให้หลายๆ
เอาไปมาใจ
ครับ เออเอาแล้วอ่ะอันรวยแล้วก็ให้ปังหลายก็เก่าให้คนได้ มีแม่แม่พ่อเอามาแจกหลายก็เก่าเด้อครูไก่ก็ได้เอาคลิปหน้าจังเบิ่งกันไหมเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้อง กด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงน้ำช่องครัวลำเพลิน เอา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โพดโพบักโมบักแตง จวดจ้าดฟาดบึ้มพะนะ เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ งวดหน้าเด้อพี่น้อง มาเหมาใหม่เด้อ สาธุ สวัสดีค่ะ